Vlog วันฮาโลวีน1วันนะทุกคนนะพูดง่ายๆนะครับแต่จริงคอนเซปต์งานนี้นะครับทุกคนนะต้องแต่งเป็นแบบเป็นผีนะครับนั่นแหละ อันนี้มางาน
Take a picture?
Yes YouTuber.
Oh, you are YouTuber.
No หนึ่ง no หนึ่ง
Oh, very, very nice.
เอาพี่เอกสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
เชี่ยโคตรเก่งไอ้กูโคตรเก่งตอนเนี้ยสวัสดีครับตอนนี้กับช่อง Dag studiO กูจะหาที่ที่มันแบบพูดง่ายๆยังไงดีวะเนี่ยแบบพูดง่ายๆเลยเว้ยทุกคนนะก็วันนี้นะครับผมมาอยู่กันที่ UD อุดรนะครับเป็นที่ที่แบบว่าอะไรวะตั้งแต่คริสต์มาสอ่ะทุกคนนะผมเคยมาถ่ายแล้วนะเว้ยทุกคนเนี่ยที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับจะมีผับบาร์อะไรอย่างงี้ทุกคนนะแบบเป็นสถานที่ที่แบบว่าแบบไปเที่ยวได้ทุกคืนนะครับมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้นะก็วันนี้นะก็แบบว่าแบบผมได้ยินข่าวมาแบบว่าแบบคลิปเกี่ยวกับผมก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับคอสเพย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบสาย vlog คอสเพย์อะไรอย่างงี้ซึ่งก็วันที่ผมถ่ายในวันนี้นะครับทุกคนนะมันก็คือวันฮาโลวีนนะครับไม่รู้ว่าวันฮาโลวีนตรงกับวันไหนตอนนี้แต่กูมางานวันนี้เว้ยทุกคนซึ่งพูดอะไรกูวะเนี่ยเอาพูดง่ายๆทุกคนนะวันนี้กูมาส่งสาวทุกคนนะส่งสาวใส่ชุดฮาโลวีนสวยๆทุกคนแต่กูก็ไม่รู้นะครับนั่นแหละมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ vlog วันฮาโลวีน1วันนะทุกคนนะพูดง่ายๆนะครับนั่นแหละซึ่งอย่างแรกที่ผมต้องไปนะครับก็คือไปเวทีนะครับเวทีคอสเพย์นะครับไม่รู้อยู่ไหนนะอันนี้ผมหลงจริงๆเว้ยแบบไม่ได้มาเที่ยวนานจริงๆอ่ะต้องเดินหาตัวเนี้ยแบบโคตรเลียวตัวจริงๆอ่ะ คนเยอะมากคนเยอะมาก คือเดินมาทุกคนนะไม่ใช่ไม่เจอนะเจอนะครับแต่ว่าแบบอยู่กับเพื่อนหมดเลยเว้ยกูไม่กล้าถ่ายเว้ยทุกคนมีอะไรบ้างเดินดูก่อนแต่จริงคอนเซปต์งานนี้นะครับทุกคนนะต้องแต่งเป็นแบบเป็นผีนะครับนั่นแหละเห็นหลายคนเลยผมเจอแล้วทุกคนผมมาถูกนะครับโอ้โหเดินมาตั้งไกลนึกว่าจะไม่ถูกมีซิลิฟู เชียวคนน่ากลัวเชียวคนน่ากลัว เอาเขาเวทแดนเหรอเนี่ย
ใช่
เอาแล้วเต้นวันไหนอ่ะ
วันที่30ค่ะ30มีแรนดอมนะพี่กับงานอันนี้พี่ทำยูทูบเหรอ
ใช่ใช่พี่รู้จักพี่ไหมเนี่ย
ไม่
โอเค <coughs> บ๊ายบายน้อง
เดี๋ยวพี่มาเอาเบอร์ก่อนมึงกันเผื่อพี่เขาดัง
นี่คือถ่ายคลิปเหรอคะพี่
ถ่าย
เนี่ยแหละกูกะละเดี๋ยวให้เซเลบมาถ่ายให้เราละ
อยากไปติดตาม ตามไม่เลยเนาะ
อย่าไปดูเลยน้องมัน นั่นแหละ
นี่กำลังไปไหนคะเนี่ย
ไปดูงานข้างในไม่รู้มีอะไร
ติดตามมา
คนเยอะมา
น่าจะเยอะแหละ
ผู้ชายเยอะ
พี่ต้องมางานแรนดอม
มองได้ขายกี่บาทครับ370มีอะไรใส่แล้วผมเท่บ้างครับเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันพอไม่ร้อนครับ
แบบนี้ไม่ร้อนนี่130
ได้แล้วเว้ย <laughs> เข้าตีมสักทีกูตอนนี้ได้ตีมมาแล้วนะครับทุกคน แล้วกูซื้ออะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ยก็มาจะอ่อนเลย300กว่าบาทไอ้เหี้ยกูซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยของดีๆก็มีนะไม่ซื้อนั่นแหละกูเองนี่แหละคอสเพย์เยอะมากคอสเพย์เยอะมาก
20,000 บาทเกิดในวันที่31ค่ะ
น่าจะเป็นงานเดินแบบนะครับทุกคนงานเดินแบบอะไรอ๋อใช่ทุกคนงานเดินแบบ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับชุดแรกค่ะ
ว้าว
ไปค่ะ น้องเขตนาคานกมิคุจากแฝดห้าค่ะ
เอาพี่เอกสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ยพี่เอก
มาจาก
อ๋อ โอเคใช่ครับ เขาเทเต็มเลยทุกคนขอออกมาก่อนนะครับทุกคนหิวข้าวหิวมาก เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพามาอีกนะครับนี่คือแบบหิวจริงๆอ่ะแบบแทบจะขาดแล้วตอนเนี้ยถ่าย vlog คนเดียวมันจะไม่ชินเท่าไหร่นะครับมันก็จะเกร็งๆอยู่นี่แหละจุงเบยหิวข้าวจุงเบยตั้งแต่เที่ยงนะทุกคนนะวันนี้เรียนทั้งวันเลยเว้ยแบบเรียนแบบโคตรเครียดแล้วทีนี้ก็ตอนเย็นก็มานี่อีกอ่ะทุกคนโคตรเหนื่อยผัดไทย กินผัดไทยดีกว่า นั่งรอข้าวนะครับทุกคนกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมพาไปอีกนะช่วงนี้ก็ ตัวเองสบายสุดแล้วทุกคนนะกินข้าวเสร็จแล้วก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปนะ ทุกคนผมเลื่อนไปในเพจแบบคอสเพลย์อุดรนะเว้ยทุกคนแล้วเจอแบบนี้ทุกคน บอกได้เปล่าวะแหละเดี๋ยวผมอ่านให้ดูแล้วกันนะครับมาชนหมัดแลกลูกอมกันถ่ายรูปก็ได้เหมือนกันแล้วเขาก็ถือลูกอมอะไรอย่างงี้แต่ผมไม่เจอนะครับทุกคนกะไปเอาลูกอมฟรีอ่ะทุกคนแต่ว่าเขาไม่อยู่แล้วสงสัยลูกอมหมดแล้วอะไรอย่างงี้นะปั๊บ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  ชื่อแบบน่ารักมากอะทุกคน เชื่อคนน่ารักกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมไปถ่ายที่นู่นเหมือนเดิมนะแหละก็ละ หมด ยิ้มแล้วทุกคนผมพาไปดูสาวต่อนะครับนั่นแหละเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์นะครับทุกคนสัมภาษณ์สาวคอสเพลย์แถวนั้นนะครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ลุ้นกันเอง ตอนนี้นะเว้ยผมมี trick ละผมจะทำยังไงให้ผมแบบไม่เขินและง่ายที่สุดนะครับทุกคนนั่นก็คือหัวผีนะครับนั่นแหละที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะนั่นแหละบอกเลยคนต้องหนีกูทุกวันนะ
เป็นไงมันผีวะโห ตัวเชี่ยเลยเด้อไอสัตว์คนน่ากลัวมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน แล้วผมกลายเป็นผีแล้วนะครับทุกคนอย่างนั้นโคตรเครียดเลยใช่ไหมนั่นแหละกูก็ว่านั่นแหละทุกคน สัตว์ลูกตาโคตรมองไม่เห็นเลย
พอแล้วไหม หายใจไม่ออก มันทำโทษตัวเองอ่ะทุกคนใส่หน้ากากมันทำโทษตัวเองตอนเนี้ย
<laughs> กูเป็นฝันร้ายของเด็กตอนเนี้ย ดีมากน้อง <laughs> อีกกูชอบอ่ะชอบสัตว์เลย ชื่ออะไร
ชื่อเอ็มครับผม
เขาเป็นอะไร
เขาเป็นเซบาสเตียนครับ บาย โชคดีมาคนเดียวรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ ต่อกันสัก โอ้ดูดิ อันนี้คอยเป็นไรอ่ะคอยเป็นไรผี ฟังเพลงจะง่วงอ่ะทุกคนดูเลยโอ้โหง่วงมากถ่ายไปอ่ะ ชิวนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนงานจะจบแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็แบบจบแล้วสักหน่อยก็จะเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะเดินเล่นเสร็จแล้วก็กลับบ้านโอ้มาริโอโอ้สวัสดีมาริโอ
Oh, hello.
อันนี้มา งาน
You want to take a picture?
yes YouTuber
Oh, you are YouTuber.
โอ้ no หนึ่ง no หนึ่ง no
Oh, very, very nice.
เจอกันเลย อันนี้ด้วยก็มี แม่นาคด้วยมีแม่นาคด้วยว้า น่ากลัวใช้ได้มันเป็นงานเล็กๆอ่ะทุกคนมันเป็นงานแบบไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้มาถ่ายให้แล้วกันนะว่า vlog หนึ่งวันมีอะไรบ้างนะครับนั่นแหละแล้วกูก็จะใส่หน้ากากผีเหมือนเดิม <laughs> เพื่อตรงคอนเซปต์
ข้อเสียคืออะไรไหมแม่งมองไม่เห็นน่ากลัวไหมน่ากลัวไหมโอ้น่ากลัวน่ากลัวโอเค ได้นอนได้นอน อ๋อข้ามถนนแล้วดูดี อะไรโอ้หวัดดี หวัดดีมาทำอะไรเนี่ยดูคอนเสิร์ตยังเอาหวัดดีเพื่อนหวัดดีครับไอ้ไข่ครับเนี่ยอันนี้ไข่ครับเนี่ย
อะไรคะอ๋อชื่อโบนัสค่ะ
ไม่เปิดดีกว่าไม่ถอดดีกว่าแต่จำหน้าได้
เอ๊ะแต่กูเท่จังอ่ะ
ไม่เท่เลยดูกางเกงยังเป็นนักเรียนอยู่เลยอะมึงคิดดูเอาไอ้เหี้ยไม่ได้ดูโอ้พลาดคอนเสิร์ตแกพลาดคอนเสิร์ตไปแล้วเจอได้ไงวะใส่หมวกอย่างเงี้ย
เออ เฮ้ยเอาจริงมากเมื่อกี้กูก็คิดว่าแบบเฮ้ยคนถือแบบคอสเพลย์เดินผ่านไปกูแบบมองหน้าเฮ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัวว่ะท่าทางอย่างเงี้ยกูแบบเชี่ยไอออมแน่เลย
โอ้ย แฮ
กลับพอดีเลยไปหาหลอกเด็กกันด้วยนึงไปเจอกัน
ทำลายน้องเด้อ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่หรอก พอแล้วทุกคนตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าเหนื่อยแล้ววันนี้มาเฉยๆแหละทุกคนมาอะไรส่องหญิงแค่นั้นแหละทุกคนไม่มีอะไรเยอะแทบจะไม่มีเลยนะเว้ยนั่นแหละ <sighs> สนุก สาวๆเพียบเลยทุกคนส่องเพียบเลยนั่นแหละก็จบแค่นี้นะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านเหมือนเดิมแล้วนะพูดเหมือนเดิมอะทุกคนตามคอนเซปต์อะทุกคนเสร็จก็ต้องมาสรุปที่บ้านอะใช่ไหมก็สรุปก็คือว่างานใหญ่นะครับใหญ่ป่าวะใหญ่ทุกคนแล้วเป็นเวทีอะทุกคนผมก็ไปนั่งดูชิวๆนะครับคอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆมีคนคอสเพลย์เยอะนะครับ งานที่ผมไปนะครับคอสเพลย์เยอะมากแท็กเวลามานะครับชอบตอนไหนมากที่สุดชอบฉากไหนมากที่สุดน้องแบบเหงาเฉยๆผมก็เลยอยากว่าถ่าย vlog น้องแบบไม่ค่อยถ่าย vlog เท่าไหร่นั่นแหละ
ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะอยากเห็นคลิปอะไรอีกนะครับนั่นแหละก็แท็กกันมาได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดชื่อไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่ง เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ร้อนสัตว์